สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้สุดสัปดาห์มาแชร์ความน่ารักของเจ้า Bank กับเจ้าดอลล่าค่ะ เจ้าดอลล่าเป็นลูกของพ่อกองโต Beefmaster C1 ค่ะ ส่วนเจ้า Bank เป็นเลือดร้อยสายพันธุ์บราหมันค่ะ ทางเราได้มาจาก NC Farm ค่ะ วันนี้มาแชร์ความน่ารักของคู่พี่น้องต่างวัยค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ ทางเราได้นำเจ้า Bank เข้ามาอยู่คอกเดียวกันกับแม่ทับทิมแล้วก็น้องดอลล่า เพราะว่าทางเราต้องการที่จะให้เจ้า Bank ทำการผสมจริงกับแม่ทับทิมค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องดอลล่าก็มีอายุประมาณ 4 เดือนถึง 5 เดือนค่ะ ทางเราหวังว่าแม่ทับทิมจะมีอาการกลับสัตว์ในเร็ววันนี้ค่ะ สำหรับแม่ทับทิมแม่ของน้องดอลล่า เป็นสายพันธุ์ช็อตฮอร์น นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ทางเราได้มาจาก สุวพัฒน์ฟาร์มขอนแก่นค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ ทางเรามีเป้าหมายที่จะให้สายพันธุ์ช็อตฮอร์นผสมกับสายพันธุ์บรามัน เพื่อที่จะได้เกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่ คือสายพันธุ์ ซิมบรา ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ จากที่ทางเราได้เฝ้าติดตามดูพฤติกรรมการเจริญเติบโตของเจ้า Bank เชื่อได้ว่า เจ้า Bank จะต้องทำหน้าที่ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับน้องอังเปาเป็นลูกวัวที่เกิดจากแม่พันธุ์พื้นฐาน ที่ทางเราได้มาจากตลาดนัด ก็เลยไม่รู้ว่าสายพ่อของน้องอังเปา เป็นสายพันธุ์ใดกันแน่ค่ะ แต่ยังไงทางเราก็มีความยินดีที่น้องอังเปา ได้มาอยู่ที่ Lert Farm ค่ะ ชีวิตทุกชีวิตมีค่า เราก็เลี้ยงดูเจ้าอังเปาเหมือนกับลูกวัวตัวอื่นๆค่ะ Lert Farm หวังว่าความน่ารักของเจ้า Bank กับเจ้าดอลล่าร์ จะทำให้ท่านผ่อนคลายและเพลิดเพลินไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ